สวัสดีค่ะยูริอูคูรินะคะ ก็ครั้งนี้นะคะยูริจะมา review ผลิตภัณฑ์นะคะ ที่น่าสนใจให้ทุกคนได้ดูกันอีกแล้วค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ในครั้งนี้นะคะ ก็ import นะคะมาจากแดนประดิบหรือประเทศญี่ปุ่นเลยนั่นเองนะคะ นั่นก็คือเจ้านี่เลยแตนแตนแตนมาส์กลอกหน้าสีดำนะคะ Gabaiyoka Peeling Pack Charcoal นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะมีความแตกต่างจากมาส์กลอกหน้าสีดำตามท้องตลาดทั่วไปอย่างมากเลยนะคะ ด้วยความที่เขานะคะมีเนื้อเจลนะคะ ที่จะช่วยเติมความชุ่มชื้นให้กับผิวเราเนี่ยจึงทำให้มันเป็นที่นิยมและฮิตฮอตมากๆเลยนะคะ ที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ได้รับรางวัลมากมายจริงๆค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ เขาช่วยกระชับรูขุมขนได้ด้วย พร้อมดีท็อกผิวนะคะ ช่วยกำจัดสิ่งสกปรกตกค้างบนผิวหนังได้ดีมากๆเลยนะคะ และก็ยังช่วยกำจัดขนอ่อนๆตามใบหน้าของเราตามบริเวณกรอบปากนะคะ หรือไรผมนะคะ ได้ดีมากเลยทำให้เราเนี่ยมาส์กหน้าเสร็จแล้วสามารถแต่งหน้าได้อย่างเรียบเนียนสนิท แล้วก็เกลี้ยงเกลาไร้ขนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ โหด้วยสรรพคุณขนาดนี้นะคะ จึงทำให้เขาเนี่ยเป็นที่นิยมมากๆที่ประเทศญี่ปุ่นยูริก็เลยอดใจไม่ได้นะคะ ที่จะพลาดนะคะ เอามา review ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ อย่างนั้นเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันจะดีเลิศอย่างที่ยูริได้บอกไว้หรือเปล่านะคะ ไปดูกันเลย ปิง
Gabaiyoka Peeling Pack Charcoal โดยสารสกัดจากใบองุ่นและต้น witch hazel ที่มีคุณสมบัติเป็น antioxidant จึงช่วยปกป้องผิวจากมลภาวะ มีฤทธิ์สมานผิว ช่วยกระชับรูขุมขนให้ค่อยๆ ตื้นและเรียบเนียนมากยิ่งขึ้น ลดการสร้างน้ำมันใต้ชั้นผิวหนัง จึงช่วยกระจัดความมันส่วนเกินให้กับผิว และมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อแบคทีเรีย จึงช่วยลดการเกิดสิวได้อีกด้วยนะคะ อีกทั้งยังช่วยกระตุ้นการสร้าง Elastin และ Collagen ใต้ชั้นผิวหนัง จึงทำให้ผิวกระชับเต่งตึง บำรุงผิวให้ไม่แห้งกร้านและเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวค่ะ อีกทั้งนะคะยังมีส่วนผสมอีกอย่างที่สำคัญมากๆก็คือน้ำมันม้า ที่เป็นน้ำมันที่บริสุทธิ์สกัดจากน้ำมันในโคนหางของม้าและแผงคอม้าค่ะ จึงมีคุณสมบัติใกล้เคียงกับน้ำมันในร่างกายคน ช่วยลดการอักเสบของผิวและสมานแผลได้อย่างดี ช่วยบำรุงผิวให้ชุ่มชื้น ไม่แห้งกร้าน และกักเก็บความชุ่มชื้นได้ยาวนานเป็นพิเศษเลยนะคะ จึงเหมาะมากๆสำหรับสาวที่ทำงานในห้องออฟฟิศที่เปิดแอร์ตลอดเวลา และสาวที่มีปัญหาผิวแห้งกร้านเป็นพิเศษนั่นเองค่ะโดยลักษณะของเนื้อมาส์กจะเป็นเนื้อเจลสีดำแบบนี้ค่ะ ที่ได้จากถ่านที่คัดสรรมาอย่างดีแล้วว่ามีคุณสมบัติในการช่วยดูดซับสิ่งสกปรกและช่วยทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างดีนั่นเองค่ะ โดยเนื้อเจลนะคะจะมีความเหนียวละเอียด ซึ่งสามารถเกาะบนผิวหน้าได้อย่างดีมากๆอีกด้วยค่ะสำหรับวิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ หลังจากเราทำความสะอาดผิวหน้ามาสะอาดแล้ว เราก็ค่อยๆทาเนื้อมาส์กลงไปให้ทั่วผิวแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะก็พอกไว้ ยี่สิบ นาที หรือรอจนกว่ามาส์กจะแห้งสนิทนั่นเองค่ะ แล้วก็ค่อยๆลอกมาส์กออกได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ล้างหน้าทำความสะอาดหน้าตามปกติ แล้วก็บำรุงผิวตามปกติได้เลยค่ะอ่าและนี่คือแผ่นมาส์กนะคะที่เราเพิ่งมาส์กเสร็จตะกี้นี้นะคะ จะเห็นได้ว่านะคะมีสิวเสี้ยนแล้วก็ขนอ่อนต่างๆเนี่ยติดออกมาเต็มเลยด้วยค่ะ ซึ่งหลังจากที่ยูริได้ใช้มาส์กเสร็จแล้วนะคะยูริรู้สึกได้ทันทีว่าผิวของยูริดูกระชับขึ้นแล้วก็ขาวเรียบเนียนสะอาดขึ้นใสขึ้นทันทีเลยค่ะแถมยังไร้ขนอ่อนอีกด้วยนะแต่ที่เลิศไปกว่านั้นนะคะก็คือมาส์กเสร็จแล้วเนี่ยผิวรู้สึกนุ่มนะคะแล้วก็ไม่แห้งตึงแบบมาส์กทั่วๆไปสุดยอดเลยล่ะค่ะ
ค่ะก็สำหรับยูริแล้วนะคะยูริคิดว่าเจ้ามาส์กตัวนี้นะคะ เป็นอะไรที่เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาสิวเซียนสิวอุดตันนะคะ หรือว่ารูขุมขนกว้าง แล้วก็มีผิวที่แห้งเป็นพิเศษนะคะตัวนี้เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ แนะนำนะคะให้ใช้อย่างน้อยอาทิตย์ละสามครั้งนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ จะรู้สึกได้เลยว่าผิวเนี้ยดูเรียบเนียนนะคะ แล้วก็รูขุมขนเนี้ยดูแบบกระชับขึ้นมากๆเลยอะ่ะอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะมีขายแล้วนะคะที่เมืองไทยนะคะ ตาม drugstore นะคะ เชื้อสายญี่ปุ่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Matsumoto Kiyoshi นะคะ Tsuruha หรือว่าจะเป็น Sango เลยค่ะ ก็สามารถไปเดินหาซื้อดูช้อปปิ้งแล้วก็มาลองใช้กันดูนะคะ ไม่แน่อาจจะติดใจแล้วก็ชอบแบบยูริก็เป็นไปได้ค่ะ ครั้งนี้นะคะยูริคงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะ ไว้มีผลิตภัณฑ์อะไรที่เด็ดๆดวงๆแล้วก็ใหม่แบบนี้อีกนะคะยูริจะเอามาแนะนำกันอีกเช่นเคยแน่นอนค่ะ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ